เราอย่าแซมแลมกันเลยเราไปหาที่เปิดดีๆกันดีกว่า ซึ่งจะหาที่เปิดที่ดีที่สุดเนี่ยก็ต้องเป็นก็ต้องเป็นโรงอาบน้ำดีวะมันจะไปมีที่ไหนดีกว่าที่นี่อีกแล้วที่ที่เขาจับมือเราสัมผัสชิดใกล้สื่อจิตใส่กันอันนี้นี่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 หลังจากเราขึ้นลิฟต์นี้มาปุ๊บเราก็มาคุยกับเจ๊นะที่นั่งตรงนี้นี่เราต้องเอา เอ็ม ซี มาล่อไว้เชื่อผมเพราะว่าเขาอยากจะจับอยากจะ touch นั่งได้ไหมนั่งไม่ได้เอาเป็นว่ายืนตรงนี้ก็แล้วกันนะเราไปเปิดกาชากันเถอะทุกคนมาแล้วกับ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมปรับลดราคา Honkai Star Rail ถูกแล้วถูกอีกถูกกว่าเดิมทุกราคาถูกกว่าเติมเองอีกมากๆแน่นอนคุ้มสุดๆเติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดได้สูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือน และยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถเติมได้ที่เว็บไซต์และ LINE Richman Shop ได้เลย เติมเกมถูกไวผ่อนสบายมีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น Aglaea ผมเปิดสะสมไปทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม ไม่ถึงสอง สิบสองโล สิบสองโลเปิดทิ้งไว้ซึ่งผมมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบโดยประมาณพอปะวะเอาเป็นว่า ยี่สิบสอง ยังไม่มา น่าติงหยุนและฮันยาไม่มีสูตรอะไรทั้งนั้นนะครับรอบนี้ไม่มีสูตรอะไรทั้งนั้นสามสิบสองขออย่างเดียวเลย ถ้า ไม่หลุดจะดีมากนะครับผมผมจะได้ไปกดไลค์โคนบ้างครับ ครับพี่ นะครับติงหยุนกับฮันยาอีกแล้วนะครับผมก็มาเป็นคู่หูคู่ฮาสี่สิบสอง เฮ้ยมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ปาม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  อืมสามสิบสองเอ้ยสามสิบสามสามสี่สามห้า สามหก สามสิบหกโรเขาเปิดได้ยังไงโอ้ my god ไม่อยากจะเชื่อเลยโอ้โหอีนี่มันเป็นใครนะจ๊ะนายจ๋าแล้วเมื่อกี้มันจะเป็นฝรั่งทำไมเป็นคนอินเดียเฉยเลยแต่ว่าเขาเปิดได้สามสิบหกโร Aglaea ดีเกินไปแล้วอย่างนี้ต้องกดไลค์โคนด้วยไหมนายจ๋าไม่ดีไม่ดีเราจะหมดเยอะนะตัวอนาคตก็ดูน่าเปิดอยู่นะอืมเบิร์นทองได้ไหมจ๊ะนายจ๋าเลื่อนเบิร์นเป็นหลุดเลทก็ได้ เอาไม่เป็นไร เย้ทุกคนดีใจเร็วทุกคนดีใจดีใจกับผมหน่อยเย้ออกเร็วด้วยเว้ยเฮ้ยสามสิบหกก็ออกแล้ว Aglaea เนี่ยถ้าจะให้ดีนะมันต้องมี อี หนึ่งเว้ยเพราะว่าเจ๊แกเนี่ยแดกพลังงานแบบว่าเจ๊แกต้องการพลังงานสามล้านเปอร์เซ็นต์ซึ่งอีตลอนหนึ่งนั้นช่วยได้เป็นอย่างมากถึงมากที่สุดเลยเออส่วนเทียบกันกับ Light Cone เนี่ย Light Cone มันให้เรื่อง speed เป็น base speed พื้นฐานทำให้ทำ speed ง่ายสามารถเอา stat ไปเหลือไปลง crit rate crit damage ได้นะแล้วในคิดถึงความคุ้มค่าของตัวละครก็ก็ยังไม่เท่ากับ อี หนึ่ง อยู่ดีถ้าจะไปเปิดก็ไปเปิด อี หนึ่ง ส่วนผมนะ ส่วนผมเหรอ ผมไม่เปิดอะ อี หนึ่ง ผมเล่น อี ศูนย์ ไปนี่แหละ ผมยอมทรมานดีกว่า ผมอยากจะรู้นะว่าอย่าง อี ศูนย์ มันจะไปได้ถึงไหน ไม่ใช่หรอกกูแค่แอคแล้วกูก็ไม่มีเพชรด้วย จนโทษที อีกอย่างหนึ่งยังไงก็ต้องได้กดอยู่ดี เพราะว่าเพราะว่านี่ไม่มีไรโคนใส่ จะไปใส่สามดาวกับตัวบางร่างเล็กเหลือเกิน มันจะตายเอา เพราะฉะนั้นกดเลยแล้วกัน เอ่อส่วนตู้ไลโคนเนี่ยมีเหมือนจะไม่มีมั้งหลังจากกดเอาเวนจูรีนไปใช่ไหมสิบสิบห้านี่ไงสิบห้าสิบหกเอาให้มันได้ไลโคนหน้าลนเหมยนี่แล้วกันนะ แต่ผมว่ามันไม่ออกแน่เลยอะมันต้องไม่ออกมันต้องเล่นตัวแน่นอนเลยวะผมผมกลัวว่ะยี่สิบหกหลอนหลอน อ่าโอ้ยเรามาเลย สวยงามภายในสิบโล นั่นถือว่าเป็นเรื่องดี บี พี บี พี มันก็ดีอะแต่เราจะเติมเยอะเราต้องเติมเท่าไหร่เนี่ย เอ้ย ไม่ใช่ เราต้องเติมห้าร้อย เจ็ดร้อย ไม่ใช่สามร้อย โอ้ my god ตัวถ้าเราไปเติมกับ Richman Shop ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาท ซึ่งมัน โอ้ย อันนี้ก็ได้แล้วนี่ ใช่ไหมโอ้สามร้อย ก็ได้แล้ว ขอโทษเจ้านายจ๋า มาแข่ง มาแช่ง เอ้ย มาอวยพรครับ ไม่ทันแล้วครับ ได้ไปแล้วครับ ผมได้ไปในภายในภายในสามสิบหกโล แล้วผมก็ได้เลขคนสี่ดาวภายในสิบโลอ่ะคุณคิดว่ายังไงวะ ฮะ ผมแบบว่า ผมแบบ อืมเนี่ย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 ผมกดแบบรวดเร็ว ผมแบบเสียไปแค่สี่สิบกว่าโล ด้วยความไว ผมก็ได้ทุกสิ่งที่ผมต้องการ หือ